ครับก็สวัสดีครับ ครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะฮะผมได้นำเหรียญของหลวงปู่ฟู อติพัตโตนะฮะ จากวัดบางสมัครตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราไม่ได้ชมกันนะครับ ครับที่เห็นตรงนี้นะฮะคือเป็น เหรียญของหลวงปู่ฟู อติพัตโตนะครับครับนี้นะฮะก็จะเป็นเหรียญใหม่นะฮะ ที่เพิ่งได้มานะครับ ก็ เหรียญนี้ยังไม่ ได้แกะพลาสติกเลยนะฮะ เพิ่งได้มานะฮะ ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับนี่นะที่เห็นตรงนี้นะครับ ครับก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญเจ้าสัวรุ่นแรกนะฮะของหลวงปู่ฟูนะครับนี่นะฮะ ก็จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ เป็นรูปไข่ที่ไม่เจาะห่วงนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ออกในปีพ.ศ. 2559 นะครับ นี่นะฮะ จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดง ผิวสีสายรุ้งนะครับก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะสวยงามทีเดียวนะครับสำหรับ การออกแบบเหรียญนะครับครับนี่นะฮะก็จะสังเกตเห็นนะฮะ จะมีความสวยงามนะครับ ครับก็จะ มีรหัสเหรียญอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับนี่นะฮะ3076นะครับนี่นะฮะตรงนี้นะครับเป็นรหัสของเหรียญนะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะฮะก็จะ เป็น อักขระบาลีนะครับ นะ ด้านบนนี้นะก็จะเป็นเจ้าสัวนะครับ ก็สำหรับลักษณะของเหรียญนี้นะก็จะเป็นลักษณะครึ่งองค์นะครับ ถ้าแข็งเฉียงๆนะครับนี่นะฮะ ก็ส่วนด้านล่างนี้นะฮะ ก็จะระบุว่า เป็นพระมงคลสุทธิคุณนะครับนี่นะฮะ ก็หลวงปู่ฟูนะครับ ก็เหรียญนี้นะฮะออกแบบค่อนข้างจะ สวยมากทีเดียวนะฮะโดยเฉพาะการใช้สีนะครับ ส่วนด้านหลังนี้นะฮะ ส่วนด้านหลังนี้นะฮะก็จะเป็นยักษ์นะครับ นี่นะฮะก็ จะเราเขียนว่าหลวงพ่อฟูนะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะวัดบางสมัครนะฮะ ตำบลบางสมัคร อำเภอ บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็จะเป็นเหรียญใหม่ที่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็จะมีความหนาก็พอสมควรนะครับเนี่ยที่เท่าที่เห็นตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ครับหลวงปู่ฟูนะครับ ท่านก็ เป็นศิษย์รูปสุดท้ายของหลวงพ่อดิ่งนะครับ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับก็หลายๆคนก็ ค่อนข้างจะคุ้นชื่อของหลวงพ่อดิ่งกันดีนะครับ ท่านก็เป็นพระเกจิที่ ค่อนข้างจะมีชื่อเสียง ในยุคของท่านนะครับ แล้วก็ยังมีอาจารย์อีกหลายๆท่านนะฮะที่ สอนวิชาของ สอนพวกวิชาให้กับ หลวงปู่ฟูนะครับ ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นะฮะก็ อย่างเช่น หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ท่านก็มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็หลวงพ่อบุญมีนะครับ วัดบึงกระจับนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ และหลวงพ่อเริ่มนะฮะ วัดจุกกระเชอจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่ ท่านอาจารย์เหล่านี้นะก็ค่อนข้างจะ มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับ และอีกองค์นะฮะก็คือหลวงพ่อบุญมานะครับ วัดอุทยานทีนะครับของจังหวัดชลบุรีนะครับนี่นะฮะก็ ท่านก็ถือว่า เป็นพระที่ค่อนข้างจะ เก่งในหลายๆด้านของท่านนะครับ ส่วนวัตถุมงคลของหลวงปู่ฟูนะครับ ท่านก็ออกมาค่อนข้างจะ หลากหลายชนิดเหมือนกันนะครับ อย่างเหรียญนี้นะฮะก็ จะออกมาค่อนข้างจะหลายเหรียญเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเหรียญรุ่นนี้นะฮะก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวรุ่นแรกนะครับ ออกในปีนี้นะฮะปี 2559 นะครับ และอีกชนิดหนึ่งนะฮะที่ ค่อนข้างจะได้รับความนิยมนะฮะคือ เป็นหนุมานนะฮะหนุมานจับหลักนะครับ อันนั้นนะก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะครับ นี่นะฮะก็ เป็น ประวัติคร่าวๆของหลวงปู่ฟูนะครับ หลวงปู่ฟูนะฮะท่านก็เป็นพระเกจิทาง จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะที่ค่อนข้างจะ มีชื่อเสียงนะครับ ท่านก็ ทำคุณงามความดีให้กับวัดค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็มีคน ทำหน้าถือตาเยอะนะฮะก็ลูกศิษย์ลูกหานะฮะก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ นี่นะฮะก็สำหรับเหรียญนี้นะฮะก็ได้มานะครับได้เอามาให้ท่านได้ชมกันนะครับ ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะฮะที่ค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับคนที่ต้องการเหรียญของหลวงปู่ฟูนะครับ ก็ เข้าไปที่วัดได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ